เข้ามาครับเข้ามา สวัสดีคุณรัตนานะครับ ฝากแชร์ด้วยจ้าทุกคนฝากแชร์ด้วยนะครับท่านใดเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์น้ำพี่น้องนะครับเนาะแชร์เลยครับนะใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มไม่มีกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซนะครับ วันนี้นะครับเมื่อนี้ตั้งใจมาให้โตเปิดรัฐบาลนะครับ สวัสดีจ้าสวัสดีคุณลุงนภานะครับคุณทรีด้วย คุณพักจิรานะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ยังติดตามอยู่นะครับ อาจารย์กินเป็นตาแซบคักนะครับ กินขนุนนะครับกิน ขนุนอบกรอบ นะครับ หิวเข่านะครับหิวเข่าแต่ท่านได้กินเข่า ทำหน้าที่แล้วค่ะอาจารย์ขอบคุณครับ วันนี้ไม่ค่อยได้เจอ เหรอครับ กินบักมี่อบกรอบคุณแม่มา หิวข้าวครับเนี่ยนี่เป็นทรงนี่ แซ่บแซ่บ นอยพิเศษ นอยพิเศษเจาะเข้า67ส่วนนอยปกตินะครับนอยปกติ97นอยปกติ97ถ้าใคร คันผู้ใดเล่นกลับนะครับคันผู้ใดกลับก็เจาะแตกแต่คำว่าเล่นกลับนะครับรูด6รูด9แตกคือกัน รูด6รูด9แตกเหมือนกันนะครับอาจารย์ปังมากแต่เลือกผิดตัวใช่ไหม เอาจริงๆวันนี้แตกทั้ง3หน่อย เมื่อนี้แตก3น้อยสายหลุดแตกทั้ง3น้อยนะครับใครที่เล่นเจาะนะครับใครที่เล่นเจาะ ได้2เด้ง อาจารย์เต้ยคืออ้วนแท้จาน <laughs> คุณดอกฟ้า บ่อ้วนดอก บ่อ้วนดอกน้ำหนักเพิ่มมาเสื้อ <laughs> น้อยปังมากนะครับ นะครับเดี๋ยวให้ตัวเปิดไปก่อน นะครับรัฐบาลงวด16 กุมภาพันธ์ 2565คืองวดนี้ เดี๋ยวผมจะให้ตัวเปิดไปก่อนนะครับ เลขชุด งวดนี้อาจจะไม่ครบ นะครับเลขชุดงวดนี้อาจจะไม่ครบนะครับอาจจะมีเฉพาะตัวเปิด อาจจะมีเฉพาะตัวเปิดตัวก่อนอั้น นะครับอาจจะมีตัวเปิดตัวก่อนอั้นแล้วก็ มีประมาณแค่นี้อาจจะไม่มีเลขระวังหรือมี ก็ต้องรอติดตามต่อไปนะครับนะแต่ว่าเลข3ตัวมีแท้แน่นอนนะครับนะ3ตัวมีเหมือนเดิม ไม่มาค่ะหมัดเดียวใช่ไหม ครับมัดเดียว วันนี้มันออก88เนาะ ออก88มัดเดียว87นะครับสุยๆ นะ จัดไป3ตัวแล้วจากเก้าอี้ขอบคุณครับนะที่1นะครับประมาณวันที่3วันที่4ผมก็ปล่อยตัวเปิดแล้วนะครับแต่ว่างวดนี้นะครับงวดนี้พิเศษหน่อยนะครับผมต้องทิมระยะห่างมา ค่อนข้างหลายมือเลยนะครับเนาะ ก็เรียกออกตั้งแต่นู่นนะครับตั้งแต่วันที่1วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่6นะครับก็เว้นมาหาเมื่อนะครับวันนี้ก็จะเป็น วันเปิดนะครับเมื่อเปิด <coughs> แนวทางรัฐบาลนะครับเนาะ อาจารย์คะเลขธูปจุดหรือยังคะยังเลยครับผม ครีมอะไรคะช่วยแนะนำหน่อยค่ะ ครีม MS นะครับสามารถแก้พวกที่ว่าเป็นฝ้านะครับฝ้าจุดด่างดำนะครับนาแลนาดำใส่ตัวนี้ได้ นะครับแล้วที่สำคัญคือมันเป็นออร์แกนิกแท้ทุกคนเนาะเข้ามาออร์แกนิกทางตัวเปิดรัฐบาลนะครับตัวเปิดรัฐบาล17 กุมภาพันธ์ 2565นะครับผมลืมไปนะครับลืมไปว่า วันที่16นะครับตรงกับวันมาฆบูชาเนาะนะครับ ใครสนใจสบู่พิมพ์ขึ้นมาได้เลยนะครับตัวเปิดรัฐบาลใครมาทันก็ได้นะครับใครมาไม่ทันขออนุญาตลบคลิปเด้อนะครับเนาะ แนวทางชุดนี้นะครับ <laughs> มีใบคนนอนเด็กโอบแมนนะครับ นอนบ่เด็กก็เบิ่งได้นะครับนะ2 ทุ่มก็ไม่ดึกหรอกนะครับ สองทุ่มยี่สิบห้า จากตัวเลขทั้งหมดนะครับจาก00จนฮอด99พี่น้องจาก00ถึง99นะครับคัดสรรมาให้แล้วนะครับ1ตัวนะครับ1คู่นะครับ1คู่ใน ร้อยตัวเลขนะครับในร้อยเกือบพันตัวเลขนะครับเนาะคัดสรรมาให้แล้ว นะครับตัวเปิด รัฐบาล งวดนี้นะครับงวดนี้บอกเลยประเดิมด้วยเลข3เดี๋ยวเกินก่อน นะ ครีมรักษาฝ้าจุดด่างดำเปล่าอาจารย์รับ3อย่างน้อนะครับ3อย่างอยู่ในนี่ละนะครับ <laughs> นะทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์พร้อมขึ้นมานะครับพิมพ์พร้อมขึ้นมาเลยจ้าพิมพ์พร้อมขึ้นมาเลย พร้อมปังพร้อมปังนะครับพร้อมปังแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับ พี่น้องนะครับงวดนี้ต้องปังต้องยังนะครับถามว่า2งวดก่อนหน้านี้เราได้ไหมได้ครับนะได้ครับแตกอยู่นะครับเนาะบางคนก็พอได้นะครับบางคนก็พออยู่พอกินนะครับนะ ถ้าใคร เล่นรูดนะครับผู้ใดสายรูดพี่น้องนะ ถ้าใครสายรูดนะครับถ้าตามผมนะครับแตกต่อเนื่องแล้ว 8-9 งวดนะ รัฐบาล นะครับแต่ถ้าใครไม่เล่นรูดนะครับขันบอลเล่นรูดไว้นะครับบอลทิมรูดไว้จากน้อย รูดเลยหงายหลังนะครับนะสำหรับตัวฟันรัฐบาลใครที่กดถูกใจกดติดตามเพจเป็นเลข3พี่น้องนะครับ3อะไรเอ่ย สุกใส่เลขจะของเนี่ยพี่น้องนะครับ <laughs> สุกใส่เลขจะของในเลี้ยวนะครับทุกคนชอบเลขอะไรครับทุกคนชอบเลขอะไรผมเปิดให้แล้วนะครับเป็นเลข3นะครับตัวหน้าเป็นเลข3เลขต่อไปเป็นเลขอะไรทุกคนคิดว่าเลขอะไรครับ มักตัวไหน ชอบตัวไหน นาสีดังครับพี่น้อง น่าจะดัง ผมคิดว่านะครับ อีกไม่กี่วันนะอ่ะผมให้ไปเลยวันที่10นะครับวันที่10นะดังแน่นอนก่อนวันที่10เนี่ย ดังแน่นอนก่อนวันที่10นะครับสำหรับเลขตัวนี้3อะไรทุกคนคิดว่า นะครับ3 3อย่าง โอ้โหหัวแบบพี่น้องนะครับ3อะไรเอ่ย3อะไร3อย่างพี่น้องว่า ปึ๊บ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  นี่ครับ ตัวเปิดรัฐบาลนะครับ ตัวเปิดรัฐบาล งวด17 กุมภาพันธ์ 2565นะครับ ตัวเปิดรัฐบาลงวดนี้3993นะครับ มักบ่มักแคปไว้พิจารณาก่อนเนาะ ชอบไม่ชอบแคปไว้ แล้วค่อย